ครับนี่ก็มาตรงปลาครับ ตามภาษาบ้านเฮาเนาะครับนี่ เพิ่งเฮ็ดเสร็จนะครับ เบิ่งนะครับว่าสิหมานบ่หมานนะครับนี่เพิ่งตรงเสร็จเมื่อกี้นะครับนี่ เพิ่งเฮ็ดเสร็จนะครับ เบิ่งนะครับ มีปลามาลงมาบ่ครับ โอ้นี่แหละครับนี่แล้ว โอ้ปลาติ้วครับ นั่น โอ้ปลาสลิด อืม ปลาสลิดครับปลาสลิด อืมนี่ โอ้ปลาสลิด ปลาขาวครับ นี่เพิ่งตรงเสร็จนะครับ เดี๋ยว เราเบิ่งนะครับเราเบิ่งอีกสักหน่อยนะครับปลาสลิดลงละ อืม แก้วครับแก้ว นี่ก็จะเปิดน้ำนะครับ ลงมาห้วยนี่นะครับเพราะห้วยนั่นเต็มแล้วนะครับ เราค่อยมายามกันครับ